สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ กันนะคะ โอเค เมื่อวานนี้เราก็ทำ การหาคำตอบโดยใช้วิธีการประมาณไปแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้จะเป็นวิธีการลบนะคะ เมื่อวานนี้จะเป็นการบวกใช่ไหมลูก อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ มันก็จะคล้ายๆกันนะคะ ถ้าให้หาคำตอบโดยใช้การประมาณก็คือเราต้องทำให้เป็นค่าประมาณก่อนใช่ไหมคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มล้าน อ่ะ ประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านนะคะ เราก็มาดูจำนวนแรกที่เขาให้มาก็คือ แปดสิบเก้าล้านห้าแสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ใช่ไหมคะ ลบกับ เก้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นจำนวน แปดสิบเก้า ล้านเนี่ยมันมากกว่าก็ให้เอา แปดสิบเก้า ล้านเนี่ยตั้งใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะเอามาหาได้เราต้องทำเป็นค่าประมาณก่อนนะคะ อ่า จำนวนเต็มล้านใช่ไหมคะ เราก็เขียนตัวนี้มาเลย แปดสิบเก้าล้าน ห้าแสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ประมาณได้ อ่า อย่าลืมเครื่องหมายประมาณของเรานะคะ ประมาณได้เท่าไหร่คะ ถ้าจำนวนเต็มล้านก็ให้เราโฟกัสแค่หลักล้าน นี่ทำไว้แบบนี้ก็ได้จะได้ดูง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ถ้าจำนวนเต็มล้านให้เราถอยมาดูที่หลักแสนใช่ไหมคะ หลักแสนเขาเป็นเลขห้าก็ต้องปัดขึ้นใช่ไหมคะ จากเก้าล้านก็จะกลายเป็นสิบล้านใช่ไหมลูก เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งล้านนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะจากแปดล้านเก้าก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ เอ่อ แปดสิบเก้าล้านก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ เก้าสิบล้าน อ่า เพราะว่ามันเพิ่มขึ้นอีกล้านหนึ่งถูกไหมคะ จากแปดสิบเก้าก็จะกลายเป็นแปดสิบล้านนะคะ เออ เก้าสิบล้านค่ะ โทษที อ่า ต่อไปจำนวนต่อไปค่ะ และเอาตัวนี้ลงมา เก้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด จะประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านก็คือทั้งตัวมันเลยนะคะ อ่า โฟกัสที่หลักแสน หลักแสนเป็นเลขแปดก็ปัดขึ้น เพราะฉะนั้นจากเก้าล้านเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งล้านก็จะกลายเป็นสิบล้านนะคะ โอเค ทีนี้เมื่อเราได้ค่าประมาณแล้วก็ให้เอาลงมาเขียนนะคะ บรรทัดต่อมา เนื่องจาก เนื่องจากอะไร เอาค่าประมาณลงมาเขียนค่ะ เนื่องจากเก้าสิบล้าน ทำไมคะ ลบนะคะ ลบกับสิบล้าน เท่ากับอ่าอันนี้นักเรียนจะลบแบบ ตั้งวิธีการลบก็ได้นะคะ ลบลงมาด้านล่าง หรือว่าจะลบแบบคณิตคิดเร็วก็ได้จับคู่ลบเลยก็ได้นะคะ อ่าดูนะ teacher จะจับอย่างนี้ละกันศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ตัวที่สองค่ะหลักสิบศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์หลักร้อยศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ หลักพัน ศูนย์ศูนย์ได้ศูนย์ หลักหมื่นศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์ หลักแสนก็ได้ศูนย์ หลักล้านก็ได้ศูนย์แต่หลักสิบล้านเก้าลบหนึ่งเหลือ แปดนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ เก้าสิบล้านลบออกสิบล้านก็เหลือแปดสิบล้านใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรามาเขียนสรุปบรรทัดล่างค่ะดังนั้น โจทย์ให้อะไรมาเอามาเขียนเลยค่ะ แปดสิบเก้าล้าน ห้าแสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสองลบกับเท่าไหร่คะ เก้าล้าน แปดแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด จะได้ประมาณเอาตัวนี้ค่ะค่าที่เราหาได้แปดสิบล้านบาท อ่ะ โอเคทีนี้เอามาเขียนตอบตรงนี้เป็นเลขไทยนะคะ เสร็จแล้วนะคะตอบแปดสิบล้านนะคะ โอเคอ่ะต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองเขาให้ทำเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มแสนนะคะจำนวนเต็มแสนเราก็ตีกรอบไว้เลยเราจะโฟกัสแค่นี้นะคะแค่หลักแสน โอเคอ่ะตัวแรกค่ะตัวแรก หนึ่งล้านหกแสนเขียนเลยค่ะ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบสามทำเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มแสนนะคะก็ให้ไปโฟกัสที่หลักหมื่นนะคะหลักหมื่นเป็นเลขห้าเพราะฉะนั้นปัดขึ้นใช่ไหมคะจากหกแสนก็จะกลายเป็นเจ็ดแสนเพราะฉะนั้นตัวนี้จะได้หนึ่งล้าน เจ็ดแสน อ่าโอเคต่อไปตัวที่สองค่ะ และ เท่าไหร่คะ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน สามสิบเจ็ด จะได้ประมาณ อ่าโฟกัสที่หลักหมื่นหลักหมื่นเขาเป็นเลขแปดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจากหกแสนแปดเนี่ยก็จะปัดขึ้นกลายเป็น เจ็ดแสนนั่นเอง โอเคอ่าเมื่อได้แบบนี้แล้วมาเขียนบรรทัดต่อไปนะคะด้านล่างเนื่องจาก เนื่องจากอะไรคะหนึ่งล้านเจ็ด หนึ่งล้านเจ็ดแสน ลบกับ เจ็ดแสน เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อันนี้แทบจะไม่ต้องจับคู่ก็รู้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เจ็ดแสน ตรงนี้ก็เจ็ดแสน ถ้าลบตรงนี้ออก ก็จะเหลือแค่ หนึ่งล้านถูกไหมลูก นี่ลบออกไปเลยนะคะ แสนตรงนี้ลบออกไปเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเหลือหนึ่งล้านนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นวิธีลบแบบด้วยด้วยตาเปล่าเลยนะคะ นี่เห็นเห็นอยู่ใช่ไหมคะ ตรงนี้มีเจ็ดแสน ตรงนี้ก็เจ็ดแสน ถ้าหักตัวนี้ออก อ่ะ มันก็จะเหลืออยู่แค่ล้านเดียวนะคะ แต่ถ้าไม่ชัวร์เช็คคำตอบหนูตั้งลบก็ได้ หรือว่าจะตั้งลบแบบคณิตคิดเร็วก็ได้นะคะ อ่ะ teacher ได้คำตอบแล้วนะ ได้หนึ่งล้านนะคะ เพราะฉะนั้นมาเขียนสรุปด้านล่างค่ะ ดังนั้น อ่ะ โจทย์เขาให้อันนี้มา ก็เขียนตามเขาเลยค่ะ ดังนั้นหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบสามลบกับ หกแสนแปดหมื่นห้าพันสามสิบเจ็ดจะได้ประมาณ หนึ่งล้าน อ่า เรียบร้อยนะคะ มาเขียนตอบเป็นเลขไทยค่ะ ตอบ หนึ่งล้าน แบบนี้ อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คล้ายกับอันเมื่อวานเลย แค่เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบแค่นั้นเอง อ่า เปิดมาหน้าต่อไป ข้อที่ สาม สี่ ห้า นะคะ อ่า มาดู อันนี้เขาไม่ได้กำหนดมาให้ว่าให้เราทำเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มเท่าไหร่นะคะ แต่ teacher ดูแล้วตัวนี้มันหลักแสนใช่ไหมคะ อันนี้หลักล้าน เพราะฉะนั้น teacher เลือกจะทำเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มแสนนะคะ อ่า หนูเขียนไว้ด้วย เต็มแสน โอเค อ่ะ เต็มแสนนะคะ นี้ อ่า โฟกัสแค่ตรงนี้ โอเค เขียนจำนวนแรกลงมาเลยค่ะ สามล้าน เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ทำเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มแสน ก็จะได้อะไรคะ โฟกัสในวงเล็บที่หลักหมื่นของเขาเป็นเลขสอง เพราะฉะนั้นปัดลงใช่ไหมคะ จาก เก้าแสนสองหมื่น ก็จะได้ เก้าแสนถ้วนเนาะ เพราะฉะนั้นจำนวนนี้เนี่ยทำเป็นค่าประมาณแล้วได้ สามล้านเก้าแสนถ้วนๆเลยนะคะ โอเค อ่ะ จำนวนต่อไป และ เอาตัวนี้ลงมาเขียนค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบหก จะได้ประมาณ อ่า ประมาณจำนวนเต็มแสนถอยลงมาดูซิ หลักหมื่นของเขาเป็นเลขสี่ใช่ไหมคะ ยังไม่ถึงครึ่งก็ให้ปัดลงนะคะ จาก หนึ่งแสนสี่ ก็จะเหลือแค่ หนึ่งแสนนะคะ อ่า โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ อ่า มาเขียนด้านล่างเลยค่ะ เนื่องจาก เนื่องจาก สามล้านเก้าแสน ลบกับเท่าไหร่คะ หนึ่งแสน จะเท่ากับอ่ะอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนก็สามารถลบแบบนี้ได้เลยนะคะ จับคู่ลบนะคะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ตัวที่สอง ศูนย์ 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 ตัวที่สาม ศูนย์ ตัวที่สี่ ศูนย์ ตัวที่ห้า ศูนย์ อ่ะ ต่อไปตัวที่หกค่ะ เก้าลบหนึ่ง ก็จะเหลือแปดใช่ไหมคะ ต่อไปสามไม่มีตัวลบก็ยกมาใส่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนื่องจากสามล้านเก้าแสนลบออกหนึ่งแสนก็จะได้เท่าไหร่สามล้านแปดแสนใช่ไหมคะ เอามาเขียนสรุปด้านล่างเลยค่ะ ดังนั้น อ่า เอาโจทย์ลงมา สามล้านเก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ลบกับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบหก จะได้ประมาณ สามล้านแปดแสน โอเค อ่ะ มาเขียนตอบเป็นเลขไทยเลยค่ะ สามล้านแปดแสน อ่ะ เสร็จเรียบร้อย ข้อที่สาม ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่เราทำเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มเท่าไหร่ดี นี่ เอาจำนวนเต็มแสนแล้วกันเนาะ อ่ะ teacher ทำเต็มแสนนะคะ โอเค อ่ะ จำนวนแรก เก้าแสนห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เขียนก่อนเลยค่ะ เก้าแสนห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ทำเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มแสน ก็ถอยลงมาดูหลักหมื่น เขาเป็นเลขศูนย์ เพราะฉะนั้นต้องปัดลงใช่ไหมคะ จาก เก้าแสนห้าพัน ก็จะได้แค่เท่าไหร่ เก้าแสนถ้วน อ่า เพราะว่าเราปัดลงนะคะ และอีกตัวหนึ่งค่ะ เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ทำเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มแสน หลักหมื่นเขาเป็นเลขเก้า เพราะฉะนั้นปัดขึ้นนะคะ ก็จะได้ ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งแสนถ้วน โอเค เมื่อได้อย่างนี้แล้วก็เขียนเลยค่ะ เนื่องจาก เนื่องจากอะไร เก้าแสน ลบกับ หนึ่งแสน จะเท่ากับ เท่าไหร่คะ ถ้าอย่างเงี้ยค่ะ หนูเห็นเลขศูนย์มันเท่ากันหมดเลย หนูก็นับไปเลย ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ศูนย์ห้าตัวนี้ลบกันยังไงก็ได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นเขียนไปเลยค่ะ ห้าตัว สี่ ห้า โอเค เหลือตัวสุดท้ายค่ะ หลักนี้นะคะ เป็นตัวที่หกใช่ไหมคะ ก็จะจับคู่ลบกันค่ะ เก้าลบหนึ่ง เหลือ แปด ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ลบกันแล้วได้ แปดแสน อ่า อันนี้ก็จะเร็วขึ้นหน่อยนะคะ ดังนั้นเขียนสรุปเลยค่ะ ดังนั้นลอกโจทย์มา เก้าแสนห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ลบกับ เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จะได้ประมาณ แปดแสน อ่ะ เขียนตอบเป็นเลขไทย นี่ง่ายไหมคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วข้อที่สี่ ต่อไปข้อสุดท้ายของเราค่ะวันนี้ ข้อที่ห้า เขาให้เป็นหลักล้านทั้งคู่ เพราะฉะนั้นอันนี้ทำเป็นจำนวนเต็มล้านเลย อ่ะ เป็นจำนวนเต็มล้านใช่ไหมคะ โฟกัสที่หลักแสนนะ โอเค เขียนมาเลยค่ะ สี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ทำเป็นค่าประมาณได้ เท่าไหร่คะ หลักแสนเขาเป็นเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นปัดลงใช่ไหมคะ จากสี่ล้านหนึ่งแสนก็จะเหลือ เท่าไหร่ สี่ล้านถ้วน อ่า และ เขียนตัวนี้ ตัวนี้นะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่ร้อยสิบ ทำเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มล้าน หลักแสนเป็นเลขหนึ่ง ปัดลงนะคะ จากหนึ่งล้านหนึ่งก็จะเหลือแค่หนึ่งล้าน ใช่ไหมลูก โอเค อ่ะ ได้แล้ว บรรทัดต่อมา เนื่องจาก เนื่องจากอะไรคะ สี่ล้าน ลบกับ หนึ่งล้าน จะเท่ากับ อ่า อันนี้เหมือนเดิมแบบที่ teacher บอกเลย หนูนับศูนย์นะคะ ถ้าสมมติศูนย์มันเท่ากันเนี่ย มีกี่ตัวที่เหมือนกันก็เขียนไปจำนวนเท่านั้นนะคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นลบกันยังไงมันก็ได้ศูนย์ค่ะ สี่ ห้า หก อ่ะ แต่ตัวที่เจ็ดลบกันได้ใช่ไหมคะ สี่ลบหนึ่งเหลือ สาม เพราะฉะนั้น สี่ล้านลบหนึ่งล้านก็ได้ สามล้านใช่ไหมคะ เขียนสรุปค่ะ ดังนั้น เอาโจทย์มา สี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ลบกับ หนึ่งล้านสามแสน โอ้ sorry หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่ร้อยสิบนะคะ จะได้ประมาณ สามล้าน อ่ะ เขียนตอบค่ะ เสร็จแล้ว ห้า ข้อ อ่า เรียบร้อย ทำตามทันไหมคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยว เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ teacher ตรวจด้วยนะ แล้วเราไปเจอกันที่แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสิบห้า นะคะ